ครับข้างหน้าเราก็เป็น อ่าเป็นหัวรถจักรนะครับหัวรถจักรไอน้ำนะครับผม อันนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ตอนนี้เขาก็ยังชักธงขึ้นพอดีนะครับผม ก็หัวรถจักรหมายเลข อ่า หนึ่งแปดสองนะครับ เราไปดูข้างหน้ากันครับ ก็มีป้าย อ่าน่ารักน่ารักนะครับถึงแล้วสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ก็เห็นบอกว่า อ่าตลาดบ้านใหม่นะครับน่าเป็นขึ้นชื่อของที่นี่ครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับของรถจักรหมายเลขหนึ่งแปดสองนะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็วัน เฉลิมพระชนมพรรษานะครับแต่ว่าจะเป็นเส้นทางกรุงเทพ อยุธยานะครับ <coughs> แต่สิบสองสิงหาก็จะเป็นกรุงเทพชุมทางฉะเชิงเทราที่นี่ที่ผมยืนอยู่นะครับ อันนี้ก็ให้ดู หัวรถจักรไอน้ำก่อนนะครับ โดยรอบนะครับ แต่ละจังหวัดก็จะมีรถจักรไอน้ำจอดอยู่ นะครับที่หนึ่งในนี้ก็ชุมทางฉะเชิงเทราก็จะมีรถจักรหมายเลขหนึ่งแปดสองที่จอดอยู่นะครับผม อันนี้ก็เป็นแค่รถนะครับแค่ล้อนะครับ นี่ก็เป็นย่าน นะครับอันนี้ก็เป็นสถานีฉะเชิงเทรานะครับ โอเคไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับผมก็ ฝากไลค์ฝากกดติดตามฝากแชร์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไงวัน เฉลิมพระชนมพรรษาผมก็จะ ถ่าย คลิปรถจักรไอน้ำมาฝากกันนะครับ ไงก็ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมไงก็ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ